7 ยินดีต้อนรับ สมัยเด็กๆผมอ่านหนังสือการ์ตูนที่มักจะมีฉากการก้าวข้ามทะลุมิติ การเดินทางผ่านประตูเวลา หรือแม้กระทั่งการหลงเข้าไปในเมืองลึกลับที่ซุกซ่อนอยู่ในป่า ผมเคยคิดว่าหากผมมีโอกาสไปเที่ยวในสถานที่ที่มีตำนาน หรือมีประวัติศาสตร์อย่างเช่นพีระมิด ผมจะลองเดินไปผลักหรือสัมผัสตามผนังกำแพงในสถานที่เหล่านั้นดูบ้าง คือคิดเข้าข้างตัวเองว่า หากบังเอิญโชคดีเป็นผู้ค้นพบช่องทางลับ หรือเป็นผู้ที่ไขปริศนาของฟาโรห์ มันก็คงจะตื่นเต้นดีไม่น้อย แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ ผมไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาด ว่าผมกำลังหลงเข้ามาในมิติเวลาหรืออะไรทั้งสิ้น สิ่งที่คิดอยู่ตอนนี้คือผมกลัว ผมอยากเจอเพื่อน ผมอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับ อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น จากด้านหลังก้อนหินหนึ่งในสี่ก้อนนั้น นั่นใครครับ ผมถามกลับไปทันที เสียงนั้นไม่ใช่สัน ไม่ใช่โอ๊ต ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่นำทาง และที่แน่ๆไม่ใช่เกตด้วย เพราะเป็นเสียงผู้ชาย ผมเดินช้าๆแบบกล้าๆกลัวๆ ค่อยๆเอื้อมมือไปอีกด้านหนึ่งของก้อนหินที่เป็นต้นตอของเสียง ไม่ต้องกลัวนะครับ เสียงชายคนนั้นพูดสวนออกมา ก่อนที่ผมจะทันได้เห็นตัวเขา ผมค่อยๆเลื่อนตัวพร้อมกับชะโงกหน้า ไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อดูหน้าชายคนนั้น นึกในใจว่าอย่าได้ออกมาแนวหน้าเละ ตาถลน เลือดแดงฉานเต็มหน้านะ ผิดคาดเป็นอย่างมาก เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม รูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาวใสหุ่นดี มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ใส่เสื้อผ้า คล้ายๆผ้าทอมือ ที่ดูมีความประณีต ใส่กางเกงยาวเลยหัวเข่า ที่เอวมีมีดเล่มหนึ่งยาวประมาณ1ศอก ใส่อยู่ในฝักไม้ รัดด้วยเชือกอย่างดี เหน็บอยู่ใต้ผ้าคาดเอว ที่มีผ้าเล็กๆโพกอยู่ ใบหน้าของเขาจัดว่าเป็นคนหล่อ จมูกโด่ง คิ้วดกเป็นสัน ตาคมลึกคล้ายฝรั่ง และมีผมสีดำสนิท ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม อันแสดงถึงความมีไมตรีจิต ผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาทันทีที่ได้เห็นเขา คุณเป็นใครครับ แล้วที่นี่คือที่ไหน คุณเห็นเพื่อนของผมบ้างไหม พวกเรามากันทั้งหมด5คน มานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมถาม3คำถามในคราเดียว พร้อมกับชี้ไปในทิศทางที่เพื่อนเคยนั่งกัน ที่จริงผมมารอคุณอยู่ที่นี่สักพักแล้ว ชายคนนั้นพูด หมายความว่าคุณเห็นผมตั้งนานแล้วอย่างนั้นหรือครับ ครับ ผมเห็นคุณตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรก ในท่านั่งกุมหัว ปิดหน้าปิดตาเดินไปเดินมา แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นแล้วล่ะครับ ชายคนนั้นยืนยันด้วยสิ่งที่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาเห็นผมสักพักหนึ่งแล้วจริงๆ แล้วทำไมผมถึงไม่เห็นคุณล่ะครับ คือผมก็หลบอยู่หลังก้อนหินพวกนี้นั่นล่ะครับ ถ้าคุณอยู่ทางโน้น ผมก็หลบอยู่ทางนี้ เขาอธิบายหลักการ คุณไม่ใช่ผีนะครับ ผมถามแบบซื่อๆ เพราะคิดว่าผีสามารถปรากฏตัวหรือหายตัวได้ ผมไม่ใช่ผีครับ และผมก็หายตัวไม่ได้ด้วย เขาตอบ ผมรู้สึกแปลกใจที่ชายคนนี้ดันตอบสิ่งที่ผมคิดในใจด้วย ซึ่งผมถามแค่ว่าเขาไม่ใช่ผีเท่านั้น อ๋อ มันคือภาษาจิตครับ ที่จริงแล้วเราทั้งสองคนแทบไม่ต้องคุยกันด้วยการเปล่งเสียงเลยก็ยังได้ ชายคนนั้นตอบในสิ่งที่ผมสงสัยขึ้นมาทันทีที่ผมคิดจบอีก ภาษาจิตหรือครับ ผมถามกลับด้วยความสงสัย การคุยด้วยภาษาจิตระหว่างเรา ตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ครับ คือเวลานี้ถ้าผมคิดอะไร คุณจะยังไม่สามารถได้ยินในสิ่งที่ผมคิดได้ แต่เวลาที่คุณคิดอะไร ผมนั้นสามารถได้ยินสิ่งที่คุณคิดทั้งหมด เราจึงยังไม่สามารถใช้ภาษาจิตในการสื่อสารระหว่างกันได้ ดังนั้นตอนนี้ผมจึงยังต้องใช้การสื่อสารแบบที่คุณถนัด นั่นคือการเปล่งเสียงออกจากลำคอครับ เขาพยายามอธิบายด้วยความยากลำบาก ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ เรียกผมว่ามีนก็แล้วกันนะครับ มันออกเสียงใกล้เคียงที่สุดแล้วสำหรับการเรียกชื่อ ที่จริงผมแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชื่อผมนั้นออกเสียงว่าอย่างไร เขาพูดเกริ่น ผมเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลประตูนี้ครับ คอยเก็บกวาด ตัดแต่งต้นไม้ใบหญ้า ให้สถานที่แห่งนี้ดูสะอาดเรียบร้อย อย่างที่คุณเห็นนี้แหละครับ และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ คอยมาต้อนรับคนที่จะเดินทางผ่าน เข้าออกที่ประตูนี้ เขาพยายามลดความสงสัยของผม ด้วยการเพิ่มความสงสัยกลับมากขึ้นอีก ประตู ประตูอะไรเหรอครับ ผมถามทันที ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้คุณฟังทีละเรื่อง รับรองว่าคุณจะได้รับความกระจ่างทั้งหมดแน่นอน เขาพยายามพูดให้ความมั่นใจ